วันหนึ่งเราจะรู้แจ้งทุกสิ่งทุกอย่าง
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ตรีเอกานุภาพ ยอห์นบทที่แปดข้อสิบเก้า พวกเขาจึงทูลพระองค์ว่า พระบิดาของท่านอยู่ที่ไหน พระเยซูตรัสตอบว่า พวกท่านไม่รู้จักตัวเราหรือพระบิดาของเรา ถ้าพวกท่านรู้จักเรา พวกท่านก็จะรู้จักพระบิดาของเราด้วย อ่านเพิ่มเติม ยอห์นบทที่แปดข้อสิบสองถึงยี่สิบเจ็ด
พระเยซูทรงตรัสถึงเรื่องการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพระองค์กับพระบิดาหลายครั้ง โดยเฉพาะในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเจ็ด และเมื่อเราพูดถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ย่อมมีความหมายถึงสิ่งที่มากกว่าการมีอยู่เพียงหนึ่งเดียว ในพระคัมภีร์ทั้งพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ ได้พูดเรื่องการมีพระเจ้าองค์เดียว ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมมาลาคีบทที่สองข้อสิบ และพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อห้า ความจริงของการมีพระเจ้าองค์เดียวที่ถูกใช้ในพระคัมภีร์ อาจทำให้บางคนไม่เข้าใจ ว่ามีพระลักษณะที่แตกต่างในความเป็นบุคคลของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ ซึ่งในพระธรรมยอห์นบทที่แปดข้างต้น พระเยซูชี้ให้เห็นถึงความเฉพาะเป็นบุคคลระหว่างพระองค์และพระบิดา ทั้งพระเยซูเองและพระบิดาต่างก็มีพระลักษณะที่แตกต่างของความเป็นพระองค์เอง แต่ถึงกระนั้น พระเยซูและพระบิดาก็ทรงเป็นหนึ่งเดียวกัน ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบข้อสามสิบ พระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อเจ็ด นี่เป็นความลึกลับที่น่าอัศจรรย์ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่หกข้อสี่กล่าวไว้ว่า พระเจ้าของเราคือพระเจ้าเดียว พวกเราไม่ได้มีพระเจ้าสามองค์ แต่เรามีพระเจ้าองค์เดียว มีพระลักษณะที่ชัดเจนแตกต่างกันเหมือนเป็นสามบุคคล นี่เป็นความลึกลับอันอัศจรรย์ที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้อย่างที่ความจริงควรจะเป็น เป็นสิ่งที่เกินความเข้าใจของมนุษย์ ที่ไม่มีมนุษย์คนใดจะเข้าใจเรื่องนี้ได้อย่างถ่องแท้ แม้พระคัมภีร์ได้เปิดเผยสำแดงถึงความจริงถึงเรื่องตรีเอกานุภาพ แต่ก็ไม่ได้อธิบายถึงมากนัก เราเพียงแค่ยอมรับการเปิดเผยนี้ แล้ววันหนึ่ง เราจะรู้แจ้งทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่า บัดนี้เราเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจก แต่เวลานั้นจะได้เห็นพระพักตร์ชัดเจน เดี๋ยวนี้ความรู้ของเราไม่สมบูรณ์ แต่ในเวลานั้นเราจะรู้แจ้งเหมือนพระองค์ทรงรู้จักเรา ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสิบส ง
พระเยซูคือกุญแจที่ไขไปสู่ความเข้าใจในพระบิดา พระองค์ตรัสว่าผู้ใดรู้จักพระองค์ก็รู้จักพระบิดา
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเปิดตาใจให้ลูกได้เห็นความจริงฝ่ายวิญญาณ และเข้าใจเรื่องฝ่ายวิญญาณ และดำเนินชีวิตโดยจับจ้องมองที่พระเยซูเสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน